ไข่หายใต้ถุนบ้าน เช้าวันหนึ่ง คุณยายเดินไปเก็บไข่ไก่ในเล้าข้างบ้าน แต่เมื่อเปิดออกมาไข่ที่เคยมีทุกเช้ากลับหายไป เอ๊ะ ไก่ตัวนี้ไม่ยอมไข่มาหลายวันแล้วนะลูกแก้ว น้องลูกแก้วกับพี่ต้นกล้าจึงเริ่มภารกิจตามหาไข่หาย ทั้งคู่มุดเข้าไปใต้ถุนบ้าน พลิกไม้เก่า เปิดกล่องที่วางทิ้ง จนในที่สุดก็ได้ยินเสียง กุ๊ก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  ใต้แคร่ไม้ไผ่มุมหนึ่งของใต้ถุนบ้าน แม่ไก่ตัวหนึ่งกำลังนั่งฟักไข่อย่างมุ่งมั่น ตาเธอจ้องนิ่งๆ ไม่หนี ไม่ร้อง แค่ขยับปีกเล็กน้อย ให้ลูกไก่ที่อยู่ในไข่ได้รับความอบอุ่น แม่ไก่แอบมาทำรังตรงนี้นี่เอง ทุกคนตกลงกันว่าจะไม่รบกวนแม่ไก่ ให้เธอได้ดูแลไข่ของตัวเองจนฟักไม่กี่วันต่อมา ลูกไก่ตัวน้อยก็ได้เริ่มโผล่ออกจากไข่ทีละตัว ส่งเสียงเจี๊ยบเจี๊ยบเหมือนเสียงหัวใจเล็กๆในใต้ถุนบ้าน ลูกแก้วกับต้นกล้านั่งเฝ้าดูพวกมันอย่างมีความสุข และตั้งชื่อให้กับทุกตัวว่า ใจ ใจน้อย ใจหลับ ใจเปิ้น และใจลุย ลูกไก่ตัวเล็กๆแต่ละตัวก็มีชื่อ ใต้ถุนบ้านไม่ได้เป็นแค่ที่เก็บของเก่า แต่เป็นที่กำเนิดชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรัก